กลับมาช่วงนี้ Smart Entrepreneur อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าตอนแรกพูดถึงถ่าน ดิฉันติดตามครั้งแรกนี่เข้าใจว่าถ่านที่ว่านี่ใช่ที่เอาไปหุงต้มหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเอาไปแปลงให้มันเป็นถ่านที่เขายังใช้หุงต้มนั่นแหละแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วคือมันใกล้กันแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าถ่านอันนี้ใช้ความร้อนสูงในการเผา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เนื้อของคาร์บอนเนี่ยเหลือน้อยนะคะแล้วก็สามารถเป็นถ่านเพื่อสุขภาพได้เดี๋ยวต้องไปดูคุณพา
มันจะสุขภาพดีฟังยังไงมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับสุขภาพได้ถ่านนี่เราและเห็นบอกว่ามันสามารถเกี่ยวข้องกับการบริโภคด้วย
ใช่
ยิ่งไม่เข้าทางใหญ่เลยนะคะเพราะบริโภคก็จะเข้าใจว่าเอาไปหุงข้าวคือบริโภคแต่นี้ไม่ใช่อันนี้นี่คือโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยค่ะคุณผู้ชม
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือถ่านค่ะแต่เรื่องราวของถ่านวันนี้ที่ Smart Entrepreneur พาคุณผู้ชมมาติดตามนั้นเป็นเรื่องของถ่านเพื่อสุขภาพที่ครั้งหนึ่ง SME เรารับจ้างผลิตแต่ว่าอยู่ดีเขาก็เลิกจ้างผลิต ต้องหาที่ยืนค่ะเพราะฉะนั้นไปดูกันว่า SME รายนี้หาที่ยืนให้กับตัวเองได้ยังไงค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับคนเอาถ่านคนหนึ่งของเมืองไทยค่ะ แล้วก็เอาถ่านเนี่ยมาทำเป็นสินค้าดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ จะเป็นอะไรอย่างไรนั้นเราต้องไปคุยกับคุณมนัสวี อินทรศูนย์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทชาโคโฮมจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมนัสวีคะเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่าที่มาที่ไปของการมาเริ่มเอาถ่านมาแปรรูปเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพเริ่มขึ้นได้ยังไงคะ
ในปี 44 นะคะเราได้เริ่มต้นธุรกิจโดยการที่เราเผาวัตถุดิบค่ะส่งไปของทางญี่ปุ่น แล้วทางญี่ปุ่นได้ผ่านไป 2 ปีเขาได้เลิกสั่งสินค้าเรามีกำลังการผลิตเหลือเราก็เลยนำมาแปรรูปเป็น product ต่างๆเพื่อออกจำหน่ายในตลาดของเราซึ่งยังตัววัตถุดิบพวกนี้ในตลาดประเทศเรายังไม่ค่อยมีอะค่ะ
เรื่องของเรื่องคือเขาจ้างเราผลิต แล้ววันหนึ่งเขาหยุดจ้าง นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ SME ไทยนะคะ ที่วันนี้การรับจ้างผลิตนั้นเกิดขึ้นเยอะมาก แต่วันหนึ่งถ้าเขาเลิกจ้างขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องหาที่อยู่หาที่ยืน ตรงนั้นเนี่ยพอเขาเลิกจ้างเราแล้วคิดยังไงคะที่เราจะต้องเลี้ยงพนักงานเลี้ยงคนงานอีก คิดที่จะทำสินค้าอะไรออกมาคะตอนแรกเลย
ตอนแรกจะเป็นหมอนนะคะหมอนถ่านไม้ไผ่คือเรา คิดว่าหมอนเนี่ยทุกบ้านต้องใช้คือในครั้งแรกที่เราคิดอาจจะเป็นความคิดที่ เหมือนไม่ค่อยมี <laughs> วิสัยทัศน์เท่าไหร่
คือ ต้องจับต้องได้ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าโจทย์ที่มีเนี่ยคือพอเป็นถ่านเนี่ย คนไทยก็จะคุ้นเคยแค่ถ่านที่ใช้หุงต้มเท่านั้น
สำหรับหุงต้มใช่ค่ะ
แต่คุณสมบัติของถ่านตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณมนัสวี
คือถ่านของเราเนี่ยเป็นถ่านที่เราเผาอุณหภูมิสูงเป็นพันองศาจะไม่มีสารทาตกค้างซึ่งถ่านหุงต้มทั่วไปเนี่ยจะเป็นถ่านที่เราเผาอุณหภูมิต่ำ
อืม
สารทาพวกนี้จะเป็นสารก่อมะเร็งเวลาอย่างทานหมูปิ้งเนี่ยค่ะมันจะเลยขึ้นไปเกาะกับหมูปิ้งซึ่งจะเป็นสารก่อมะเร็งในการที่เรารับประทานเข้าไปแต่ตัวนี้จะไม่มีแล้วเป็นเครื่องสำอางก็คือจะช่วยดูดซับไขมันตามรูขุมขนเราซึ่งเป็นอาหารแบคทีเรียค่ะช่วยลดแบคทีเรียอาการคันผดผื่นของผิวหนัง
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีนำไปใช้ในบ้านเรือนก็จะเป็นที่ดูดซับกลิ่นความชื้นในตู้เย็นตู้เสื้อผ้าในห้องนอนจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในอากาศช่วยดูดซับกลิ่นความชื้นฟอกอากาศด้วย
ค่ะคุณสมบัติของหมอนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณสมบัติของหมอนเนี้ยมันช่วยอะไรยังไงบ้างคะพอเป็นถ่านมันจะแตกต่างจากหมอนที่หนุนอยู่ทุกวันยังไงบ้างคะ
คือคุณสมบัติถ่านเนี่ยค่ะเขาจะเป็นตัวสำหรับดูดซับกลิ่นความชื้นเนื่องจากว่าเขามีรูพรุนสูงแล้วก็เนื่องจากว่าเราเผาอุณหภูมิสูงเนี่ยไม่มีสารทาไม่มีความชื้นเขาจะสามารถกักเก็บความชื้นกลับไปในตัวเขาได้มากขึ้นนะคะ
สวยงาม อืม อืม
แล้วก็มาใส่ในหมอนเพื่อเป็นการที่ ตัวคาร์บอนเนี่ยเขาเป็นประจุลบไปจับกับประจุบวกในอากาศซึ่งเป็นกลิ่นควันพิษต่างๆเขาจะเกิดออกซิเจนในรอบๆเขาทำให้เรานอนสบายขึ้น
ค่ะกับการแนะนำตัวเองว่าฉันคือถ่านแต่เป็นถ่านเพื่อ่ดูแลสุขภาพเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะว่าเรื่องเล่าระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นบ้างยากลำบากยังไงคะ
ใช ใช่ค่ะ ก็ตอนที่เริ่มธุรกิจเนี่ย ตอนปี 44 เราเริ่มสร้างเตาคิดค้นพัฒนาเผาถ่านออกมาได้คุณภาพเทียบเท่าส่งตรวจเรียบร้อย เราจะขายใคร
อืม
เดินไปร้านหมูกระทะ
ไปขายหมูกระทะละ
กิโลละ 350เขาก็ไม่ซื้อเพราะตอนนั้นบุฟเฟ่อยู่ที่หัวละ
อืม 69
69 79เขาเราก็อ้าวแล้วเราจะไปไหนต่อ
79
ค้นหา ลองไปเสนอถ่านอยู่ประมาณปีกว่า
เป็นฐานเพียวๆเลยเนี่ยไม่ต้องแปรรูปไม่ต้องแตะแป้งแต่งตัวอะไร
ใช่ ใช่ค่ะเราก็ เฮ้ยแล้วเราจะทำไงอ่ะในเมื่อตลาดมันไปไม่ได้แต่เรามีของดีเนี่ย
อืม อืม
เราทำไงให้คนรู้จัก พอ2 ปีในการที่เดินร้านหมูกระทะ
อืม
ปี 46 เราก็เริ่มเป็นสินค้าโอท็อป
ค่ะ
ปีแรกคัดสรรเข้ามาเป็นสินค้าโอท็อปเราก็เลยคิดว่างั้นเราลองทำเป็นถุง เล็กๆถุงผ้าเล็กๆใส่ไว้สำหรับที่ดูดกลิ่น
ค่ะ
แล้วก็เป็นหมอน สี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะน้ำหนัก1 กิโลสำหรับไว้ดูดกลิ่นไว้สำหรับคนไปไว้ในรถยนต์ในห้องนอน รูปแบบแพ็กเกจไม่สวยงามเลย <laughs> ในความรู้สึกสำหรับการย้อนมากับการพัฒนามาใช่
มาถึงตรงนี้ ค่ะ
ปีแรกเราได้รับกำลังใจดีมากเราขายเกือบหมด
ค่ะ
แล้ว พอเราเริ่มมา ทำ product ตัวอื่น เริ่มตลาด
สินค้าเป็นความงามและอีกความรู้สึกหนึ่งเลย
อ่ะ ใช่ คนก็ตลาดเราก็เริ่มไปไม่ได้อีก
อืม
เราก็เลยต้องส่งผลิตภัณฑ์พวกนี้เข้าไปส่งแลบ
อืม
เพื่อออกมาการันตีว่าเอ้ยสินค้าเรามีคุณภาพนะ
ต้องมีคำอ้างอิงคำยืนยันว่าเป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพจริงๆนะคะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ย ผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาได้ยังไงคะ
ตรงนั้นที่ผ่านวิกฤตมาได้คือกำลังใจจากครอบครัวแล้วคือเราต้องรับผิดชอบแรงงานคนงานบริษัทที่เราตั้งมาเนี่ย เรามีคนที่อยู่ข้างหลังเรา
อืม
เยอะ
ค่ะ
เราก็ต้องพัฒนามาทำไงให้เราอยู่ให้ได้ โดยเริ่มต้นเหมือนธุรกิจในครอบครัวเราไม่ได้เติบโตมาเร็วมาก
อืมอืม
ก็เลยยัง
ค่อยๆโตค่อยๆมาทีละ
ใช่ค่ะ
step step นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าความเสี่ยงสูงเรายังไม่พร้อมรับความเสี่ยงที่สูงมากเพราะเราต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
คนหลายคนคนงานก็พอสมควรค่ะ
ค่ะ จากวันที่เราเริ่มต้นเริ่มเดินมาผ่านพ้นอะไรมาหลายอย่างมายืนณตรงนี้เนี่ยสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะอยู่ดีอยู่สบายดีแล้วก็วางเป้าหมายไว้ยังไง
สุขภาพเนี่ย ดีค่ะคือโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่า พวกเป็นสินค้าธรรมชาติเนี่ยลูกค้า
อืม
เก่าเราจะเยอะลูกค้าที่เขาซื้อซ้ำเยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็มีลูกค้าที่พอเขาใช้ดีเขาจะบอกต่อ
อืม
แล้วก็บางทีลูกค้าคนรู้จักเขาก็ซื้อไปขาย
และนี่ก็คือตัวอย่างวิธีคิดของ SME ไทยนะคะที่วันหนึ่งความอยู่รอดเป็นโจทย์ตัวตั้งที่เขาเองนั้นจะต้องดิ้นรนแล้วก็ค้นหาให้ได้ว่าลายธุรกิจของเขานั้นจะยืนหยัดอยู่บนถนนเส้นนี้ได้อย่างไรวันนี้ขอบคุณคุณมนัสวีมากนะคะที่กรุณามาเล่าเส้นทางที่ไม่ง่ายทีเดียวสำหรับ SME ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และคุณเองก็อยากจะหาเส้นทางนี้ให้กับธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะไม่ยากค่ะถ้าคุณใช้ความพยายามเป็นตัวตั้งค่ะ